เบาๆครับ ครับ ทวนน้ำหน่อยทวนน้ำหน่อย หารข้าวทวนน้ำหน่อยครับ เอาเชือกให้ท้ายเรือนะครับ เอาท้ายเรือล็อกครับ หารห้าวท้ายเรือล็อกไว้ครับ สายน้ำแดงครับล็อกไว้นะครับ เอาล็อกไว้นะครับ เอายกพายก่อนยกพายก่อนยกพายก่อนนะครับเอาท้ายเรือล็อกไว้ ท้ายเรือล็อกไว้ก่อนนะครับยังไม่ลงพายนะครับเอาท้ายเรือล็อกเรียบร้อยนะครับเอาแต่งท้ายเรือนิดนึงเอาลงพายครับ ลงพายลงพายเอาแต่งหัวเรือครับ
น้ำเงินปล่อยไหลครับ
น้ำเงินปล่อยไหลครับ
น้ำเงินปล่อยไหลเยอะเลยครับปล่อยไหลมาครับ ไหลมาครับไหลมาครับ ไหลมาอีกครับ
น้ำเงินเยอะ
อีกเยอะครับอีกเยอะครับ ไหลมาครับ ไหลมาครับไหลมาครับ น้ำเงินไหลมาครับไหลมาอีกครับอีกครับ ไหลมาอีกครับ อีกนิดนึงครับ ระวัง